หัวใจนักรบ
ประวัติผู้แต่ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ชื่อผู้แต่ง มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์สยาม รัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์จักรี และทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 50 ตามประวัติศาสตร์ไทย เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ขึ้น 2 ค่ำเดือนยี่ ปีมะโรง โทศก จุลศักราช 1242 ตรงกับวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2424 เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 32 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระองค์ที่ 3 ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสวยราชสมบัติเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม ปีจอ พุทธศักราช 2453 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 ปีฉลู รวมพระราชชนมพรรษา 44 พรรษา ดำรงราชสมบัติรวม 15 ปี ประวัติความเป็นมา หัวใจนักรบ เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้เล่นเป็นละครปลุกใจให้คนไทยรักชาติและเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง ลักษณะคำประพันธ์ ศิลปะการประพันธ์ ดำเนินเรื่องด้วยบทสนทนา บรรยายฉากเหตุการณ์อารมณ์ตัวละครอย่างชัดเจน ด้วยภาษาโบราณที่เข้าใจง่ายอีกด้วย สาระสำคัญ ปลุกจิตสำนึกความรักชาติ ทำให้เห็นความสำคัญของทหาร และชี้ให้เห็นว่าคนเราสามารถกลับตัวเป็นคนดีได้ การนำไปใช้ในชีวิตจริง เราควรแสดงความรักชาติด้วยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็ใช้ความรู้ทำประโยชน์ให้บ้านเมือง
ตัวละคร พวกเรา พระภิรมย์วรากร นายสวิง นายสวาย นายสวัสดิ์ นายกองโท นายหมวดโท นายหมวดตรี นายหมู่เอก นายหมู่โท ราชบุรุษสุดใจ ครูใหญ่โรงเรียนมัธยมมณีบูรณ์ นายหมู่พลผู้บังคับที่สี่ ลูกเสือโท นายคำ กองลูกเสือที่ 11 นายร้อยเอก คนกลาง นายซุ่นเบ๋ง นักเรียนกฎหมาย พวกข้าศึก ผู้บังคับการทหารข้าศึก ปลัดกรมทหารข้าศึก นายร้อยตรีกองทหารข้าศึก นายทหารนักบินกองทหารข้าศึก เนื้อเรื่องย่อหัวใจนักรบ เมื่อนายสวิงหนีราชการทหารกลับมาบ้าน เพราะเข้าใจว่าพระภิรมย์วรากรป่วยหนักนั้น ประจวบกับเวลาที่ข้าศึกยกกำลังเข้ามารุกรานมณฑลหัสดินบุรี และผู้บังคับกองเสือป่าซึ่งนำกำลังเข้าต้านทาน กลับต้องเสียชีวิตลง หลวงมณีราษฎร์บำรุง ผู้บังคับหมวด จึงต้องรับหน้าที่ผู้บังคับกองเสือป่าแทนหลวงมณีราษฎร์บำรุง ตระหนักว่าจำจะต้องรีบคุมกำลังไปป้องกันรักษาสะพานข้ามลำน้ำ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ มิให้ทหารข้าศึกแย่งชิงหรือทำลายลงทั้งนี้ เพื่อรักษาไว้เป็นเส้นทางลำเลียงพลของกองทหารที่จะยกตามมาภายหลัง นายสวิงเมื่อทราบความจริงว่าถูกหลอกให้กลับมาบ้าน จึงได้รับอาสาที่จะนำข่าวจากหลวงมณีราษฎร์บำรุงไปส่งให้ผู้บังคับกองทหารที่แนวหลัง เพื่อเป็นการทำดีไถ่โทษหนีทหาร แต่ยังไม่ทันที่จะก้าวพ้นสวนหลังบ้าน นายสวิงก็ถูกลอบยิงเสียชีวิต นายสวัสดิ์จึงอาสาใช้วิชาลูกเสือที่ร่ำเรียนมาเล็ดลอดออกไปส่งข่าวแทน ต่อมากองทหารซึ่งได้รับข้อมูลลับที่นายสวัสดิ์ได้เล็ดลอดนำไปส่งให้ยกกำลังมาถึง และสามารถขับไล่ข้าศึกพ้นไปจากมณฑลหัสดินบุรีได้แล้ว พระภิรมย์วรากรซึ่งรอดชีวิตมาได้ มีสำนึกถึงหน้าที่ของนักรบที่พร้อมจะสละชีวิตเลือดเนื้อเป็นชาติพลี และตระหนักถึงคุณประโยชน์ของการเป็นเสือป่าและลูกเสือ จึงเปลี่ยนใจและขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกเสือป่า และจบการแสดงลงในฉากที่หลวงมณีราษฎร์บำรุงบอกลาแม่อุไรไปทำหน้าที่เสือป่านักรบอาสาสมัครช่วยกองทหารรุกไล่ข้าศึกที่ยกมาย่ำยีมณฑลหัสดินบุรี คุณค่าด้านวรรณคดี คุณค่าด้านวรรณศิลป์ การสรรคำ การใช้คำที่หลากหลายในการสื่อความหมายถึงตัวละครแต่ละตัว ซึ่งการสรรคำจะทำให้ผู้อ่านไม่เกิดความเบื่อหน่าย เพราะหากไม่มีการสรรคำก็จะต้องใช้สรรพนามแทนตัวละครหนึ่งซ้ำๆ คุณค่าด้านสังคม การแสดงสภาพชีวิตความเป็นอยู่และค่านิยมของบรรพบุรุษ การเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ ตัวละครแต่ละตัวเป็นตัวแทนของมนุษย์โดยทั่วไป เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของลูกเสือไทยในปัจจุบัน
คุณค่าด้านเนื้อหา เนื้อหานอกจากจะได้ความบันเทิงแล้ว ละครเรื่องยังได้แสดงถึงความรักชาติ เช่น พระภิรมย์วรากร ซึ่งรอดชีวิตมาได้ มีสำนึกในหน้าที่ ได้ตระหนักถึงคุณประโยชน์ของเสือป่า ของมนุษย์ที่พร้อมสละชีวิต เลือดเนื้อได้สำนึกหน้าที่ของนักรบที่พร้อมจะเสียสละเลือดเนื้อเพื่อชาติ
การนำไปใช้ในชีวิตจริง เราควรแสดงความรักชาติด้วยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็ใช้ความรู้ทำประโยชน์ให้บ้านเมือง จัดทำโดย 1. นายกัมปนาท ตาบุตรดา เลขที่ 3 ม.5/4 2. นายศิรวิทย์ ศรีทอง เลขที่ 6 ม.5/4 3. นายอิสรานุวัฒน์ อุทิ เลขที่ 9 ม.5/4 4. นายปริญญา คงหนองลาน เลขที่ 7 ม.5/4 5. นายกิตติศักดิ์ พวงเพชร เลขที่ 10 ม.5/4